หากพูดถึงเซคิโอ โรเมโร แฟนผีทุกคนคงรู้ซึ้งถึงฝีมือนายด่านคนนี้ ทุกครั้งที่เขามีโอกาสลงสนาม เขาไม่เคยทำให้เหล่าเดอะเรดอาร์มี่ผิดหวัง 6 ปีของเขาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีแฟนบอลชื่นชอบอย่างมาก แต่แล้ววันนี้เขากลับหายไปอย่างเงียบๆ แฟนบอลบางคนไม่ทราบด้วยซ้ำว่าโรเมโรได้จากสโมสรแห่งนี้ไปแล้ว เขาไม่มีทั้งงานเลี้ยงอำลาและไม่มีสังกัดวันนี้จ่าฝูงจึงจะมาเล่าเรื่องราวของอดีตนายประตูมือสองที่ดีที่สุด เซคิโอ โรเมโร โรเมโรปัจจุบันวัย 34 ปี เป็นนักฟุตบอลชาวอาร์เจนตินาที่มีส่วนสูงถึง 1.92 เมตร หลายคนอาจทราบอยู่แล้วว่าโรเมโรนั้นแจ้งเกิดที่ปักกิ่งในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกที่ประเทศจีนเมื่อปี 2008 เขาพาทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าเหรียญทองในการแข่งขันฟุตบอลชายด้วยการเอาชนะทีมชาติไนจีเรียในรอบชิงชนะเลิศ 1-0 ก่อนที่ในปีเดียวกันนั้นเขาจะถูกอาแซดอักมาคว้าตัวมาค้าแข้งที่ยุโรปเป็นครั้งแรก รวมถึงได้รับตำแหน่งมือหนึ่งในทันที ต่อมาซามโดเรียได้ซื้อโรเมโรไปร่วมทีมด้วยค่าตัว 2 ล้านยูโร และเชื่อหรือไม่ว่านี่คือราคาค่าตัวที่แพงที่สุดในชีวิตการค้าแข้งของเขา ซึ่งในตอนนั้นเขากลายเป็นนายทวารมือหนึ่งของทีมชาติไปแล้วเรียบร้อย จนในปี 2014 โรเมโรได้ไปลุยศึกฟุตบอลโลกที่บราซิล และในตอนนั้นทีมชาติอาร์เจนตินาทำได้เพียงแค่คว้าตำแหน่งรองแชมป์กลับบ้าน ถือเป็นช่วงเวลาที่น่าเสียดายที่สุดสำหรับโรเมโร และแล้วการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตก็มาถึง เขามีโอกาสมาเล่นที่โรงละครแห่งความฝัน โรเมโรย้ายมาเมื่อ 27 กรกฎาคม ปี 2015 แบบไร้ค่าตัว ภายใต้การคุมทีมของหลุยส์ฟานเกา เป็นปีที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีผู้รักษาประตูระดับโลกถึง 3 คนอยู่ในทีม ทั้งดาบิดเดเกอา วิกตอร์บันเดส และเซคิโอ โรเมโร แน่นอนว่าเดเกอายังคงได้รับการไว้วางใจให้เป็นนายทวารมือหนึ่งของทีม ส่งผลให้ในปีแรกนั้นโรเมโรแทบจะไม่ได้ลุกจากม้านั่งสำรองเลย ก่อนที่ในปีต่อมาโชเซ่ มูรินโญ่จะเข้ามารับหน้าที่กุนซือแทน โรเมโรได้รับโอกาสลงสนามมากขึ้นในฤดูกาล 2016-2017 ซึ่งมูรินโญ่จัดการให้เดเกอาลงในเกมพรีเมียร์ลีกเป็นหลัก ส่วนโรเมโรลงเล่นในฟุตบอลถ้วยรายการต่างๆ รวมถึงยูโรปาลีกที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นสามารถคว้าแชมป์มาครองได้ในที่สุด โรเมโรเป็นนักเตะที่แฟนบอลให้เครดิตไปเต็มๆ เขาเก็บไปได้ถึง 8 คลีนชีทจาก 12 นัดที่ลงสนามต่อมาถึงแม้ฝีมือของเขาจะไม่เป็นสองรองใคร แต่เขายังคงเป็นรองเดเกอาที่นี่ แถมโอกาสลงเล่นยังเหลือเพียงฟุตบอลถ้วยในประเทศเท่านั้น เรื่องนี้มันส่งผลให้โรเมโรไม่มีชื่อติดทีมชาติไปลุยศึกฟุตบอลโลกปี 2018 จนกระทั่งมูรินโญ่ถูกปลดและเป็นโอเล่กุนนาโซชาที่เข้ามาทำหน้าที่แทนจนถึงปัจจุบัน ต้องบอกเลยว่าในช่วงปีหลังถึงแม้เดเกอาจะฟอร์มตกต่ำย่ำแย่ทำพลาดมากขนาดไหน โรเมโรก็ยังทำได้แค่นั่งที่นั่งมานั่งสำรอง ขนาดโรเมโรพาทีมทะลุมาถึงรอบ 4 ทีมสุดท้ายในถ้วย FA คัพ แต่เมื่อถึงเกมสำคัญโซชากลับเปลี่ยนมาใช้เดเกอาที่ถึงแม้ฟอร์มจะตกอยู่ก็ตาม แฟนแมนยูไนเต็ดหลายคนงงกันเป็นแถบที่ต้องมานั่งดูทีมตกรอบไปเฉยๆ ไม่เพียงแค่นั้นการมาของดีนเฮนเดอร์สันทำให้โรเมโรตกกลายไปเป็นมือ 3 ทันที ปีก่อนเอเลนาภรรยาของโรเมโรโพสต์อินสตาแกรมตำหนิสโมสรเรื่องที่ปฏิบัติกับสามีของเขาไม่ดีทำให้พลาดโอกาสซื้อขายในการย้ายทีม และอย่างที่ทุกคนเห็นโรเมโรหมดสัญญากับปีศาจแดงไปแล้วอย่างเงียบๆ เขาไม่เคยมีข่าวเรียกร้องค่าตัว เขาไม่เคยออกมาต่อว่าสโมสร และเราจะจดจำเขาไว้เสมอว่า ครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นนายประตูมือสองที่ดีที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ส่วนวันนี้พวกเราจ่าฝูงต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน หากชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ